โอ้เหนื่อย
เหนื่อยแล้วครับ
เดี๋ยว
ตอน
โอ้
คานฮาซอน
โอ้
อื้อหือ
โอ้
งัดไม่อยากขึ้นเลย ที่ตักก็ไม่มี
ปวดแขน
<laughs> ที่ตักก็ไม่มี
โอ้ มัง
ยังอยู่ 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 ยังอยู่
อื้อหือ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
มาแล้วครับ มาแล้ว
มา
มาแล้ว โอ้โหย
โอ้โห มันเท่าเรือเลยนะ
โอ้ย
มา
มาครับ
บอกแล้วนะ จอนบอกมันต้องฮาซอนบีท อุ๊ย
ครับ โอ้ย ขึ้นไหมนะ
สิจับเลย มาเลย วางเบ็ดด้วยนะ โอ้โห
อื้อหือ ดู ดู
ดำปี
ดำปีแล้วดูเนี่ย โอ้
ไม่นะ
โอ้โห รุ่นนี้มีสี่มีห้า โอ้ ดำเมี่ยมเลย เอา
โอเค ปล่อยได้เลย โอ้
ของแท้ โอ้ย เหนื่อยแล้วครับผม
ปวดแขน โอ้
เออ อกไก่ครับ
เออ